ครับออกรถกับร้านพี่หนุ่ม การันตีได้เลยรถดีรถสวย ไม่ผิดหวังครับ ทุกคนอยากออกรถก็มาที่หนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ
เตรียมรถพร้อมส่งมอบ แค่รถยังไม่พอ เรายังมีของแถม ออกเดินทางไปส่งมอบรถ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ธันวาครับอยู่บ้านน้องหมีครับราศี
รู้จักหนุ่มอุบลได้ยังไงคะ
ดูจากเพจ Facebook
ขอฟังชัดๆทีค่ะ ว่าเกษตรกรออกรถได้ไหมคะ
เลี้ยงวัวก็ซื้อได้
เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยากครับง่ายครับแล้วก็ดันพี่กล้วยดันทุกเคสอยู่แล้วครับ
พาลูกค้าตรวจรถก่อนรับมอบ ส่งรถถึงบ้านรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็พี่กล้วยมาฝนตกก็มามื้อนี้ตกมาเลย มาแบบเปียกมาเลยแหละครับมื้อนี้
ได้ยินว่าได้ของแถมเยอะเลย
ก็ของแถมก็มีหลายอย่างครับมีแม็กน้ำมีกันสาด ทุกอย่างครับข้างในเปลี่ยนมาเบิด คือถูกใจแห้งมื้อนี้
แนะนำทางบ้านมาออกรถกับเราที่ค่ะ
อยู่ศรีสะเกษราศีบ้านน้องหมีก็ออกรถกับร้านพี่หนุ่มคาร์เซ็นเตอร์หนุ่มอุบลนะครับมีผู้ใดอยากได้รถดีๆถูกๆก็หนุ่มอุบล คาร์เซ็นเตอร์ครับ
ออกรถกับNUMUBONจ่าย5 บาทจ้ารถไม่มีเครดิตก็ออกได้ค่ะ
ออกรถได้จริงจ่าย5 บาทครับผม
บริการดีอะค่ะแบบเป็นกันเองค่ะพี่
NUMUBON CARCENTER ออกรถ5 บาท